สิ่งที่เราขาดบ่ได้คือพี่น้องเกิบบูทเด้อครับ เกิบบูทกับถุงมือ เสื้อแขนยาว หลกหญ้าพี่น้อง ฝนมันตกมาเลยหญ้ามันก็เลยหลาย ก็เลยได้มาหลก เดี๋ยวมันสิรกโพด แต่หญ้าซุมนี้เราก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยก็ได้ ลุงแผนสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ย เอาไปเฮ็ด สิเอาไปใส่โคนต้นไม้ เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก ใส่ต้นไม้เลย หมักไว้ประมาณจัก 3 เดือนนี่แหละ ให้มันย่อยสลาย ช่วงนี้ฝนตกดู๋ หญ้าก็สิขึ้นบาดนี้ เป็นชีวิตประจำวันของลุงแผนอีกมื้อหนึ่ง <laughs> มื้อนี้หยุดบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยมานั่งหลกหญ้า แต่ฝนตกมาหญ้ามันสิขึ้นโลด ตกมา 3 มื้อ 4 มื้อ เรียงกันเลย หญ้าซุมนี้สิเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก ก็จะใส่ต้นไม้ เดี๋ยวเอาใส่ถุงพลาสติก เดี๋ยวมันก็เน่าไปเองของมัน ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมันก็ย่อยสลายแล้ว อันนี้เป็นต้นฟ้าทะลายโจรที่ลุงแผนปลูกไว้ ขึ้นหลาย เราก็ต้องหลกออกไปนำ เอาใส่ถุงดำแบบนี้แหละ เอาไว้ให้มันย่อยสลายเป็นปุ๋ยหมักได้ หญ้าต้นนี้ควายกินดีดีนี่ ควายมักผู้ใดเลี้ยงควายก็มันสิขึ้นดีขนาดเลย ลุงแผนก็ต้องหลกออกอยู่เรื่อยนะ บ่ได้ปล่อยให้มันรก เพราะว่าย้านพวกงู ย้านสัตว์มีพิษเข้ามา เนี่ย ลกแล้วเราก็เอามาใส่ถุง มัดปากไว้ เราก็ไปใส่ต้นไม้เราบัด เนี่ยลุงแผนก็นั่งหลกจั่งซี้แหละครับ มันก็หลกไปเรื่อยๆ หลกนำเรื่อยๆ เพราะหญ้ามันขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราขาดบ่ได้คือพี่น้อง เกิบบูทเด้อครับ เกิบบูทกับถุงมือ เสื้อแขนยาว ย้านพวกสัตว์มีพิษ ย้านเราไปอยู่ในสวน มันบ่รู้เด้ว่ามันสิมาตอนไหน มันสิอยู่หม้องใด อย่าขาดเด็ดขาดครับ อย่าเผลอ ก็หลกออกเรื่อยๆ จั่งซี้แหละ ลุงแผนที่บ่ปล่อยสวนให้มันรก เพราะว่าย้านงู ย้านขี้เข็บ ก็เอาใส่ถุงดำ เอาไว้ไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยบัด หญ้าอิหยัง จักแม่นหญ้าอิหยังดอก เกิดดีดีเด้ หญ้าอันนี้ ลุงแผนหลกอยู่เรื่อยก็ยังเกิดอยู่เรื่อย อยู่ในกระถางต้นไม้ก็หลกไปนำ แต่ช่วงนี้ลุงแผนบ่ค่อยได้รดน้ำ เพราะฝนตก ก็ดี ดีไปอย่าง คันฝนตกแรงหลายพืชผักของเรามันก็บ่งาม เพราะมันน้ำมันมีความชื้นหลายโพด ก็เบิ่งหนอนไปนำในต้นนี่ผักอีตู่ เพราะว่าหนอนแมลงวันมันสิมาไข่ใส่ ดอกลุงแผนลุงพรก็เด็ดออกอยู่เรื่อย บ่ปล่อยให้มันขึ้น บ่ปล่อยให้มันเป็นดอก เพราะว่าส่วนที่เราเอาเป็นเมล็ดพันธุ์ก็มีอยู่ เด็ดจ้ำเลย นี่แหละครับ ชีวิตประจำวันของลุงแผนก็ได้บ่มีหยัง วนอยู่กับพืชกับผักนี่แหละ บางมื้อก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนอก ออกไปทางอื่นก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ บางเทื่อก็ไปเฮ็ดงานก็ถ่ายคลิปเข้ามานำ เก็บกระดาษนี่ เป็นงานหลักของลุงแผนก็คือเก็บกระดาษ ตามร้านสะดวกซื้อ มื้อนี้เป็นมื้อหยุด เลยมาเฮ็ดสวน เฮ็ดสวน เราบ่ต้องไปซื้อครับพี่น้อง มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆ กระถางนี่ปลูกใส่กระถางก็ได้ครับ ว่าแต่เราดูปลูกก็ได้กินคือเก่านั่นแหละ งามบ่งามก็อย่ามัน อันนี้ก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ย